สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกคน Admin Ploy กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับหนังสือที่ชื่อว่า ตำราพิชัยสงคราม 36 กลยุทธ์ ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นที่รู้จักกันในด้านกลยุทธ์สงครามจากยุคโบราณ ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นตำราที่มีชื่อเสียงเท่าไหร่นัก แต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและมีคุณค่าอย่างมากค่ะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สามสิบหก บท ซึ่งชัดเจนแบ่งออกเป็นกลยุทธ์ หก หมวดหมู่ มีทั้งกลยุทธ์ที่เหมาะสำหรับเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบและเสี่ยงที่จะพ่ายแพ้ ซึ่งทุกกลยุทธ์ล้วนแต่สามารถนำมาทดลองใช้ได้หลากหลายบริบทในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือการตัดสินใจในชีวิตประจำวันค่ะ มาเริ่มที่ตัวละครกันเลยนะคะ ในการจำลองสถานการณ์วันนี้ Admin Ploy จะสวมบทบาทเป็นผู้ประกอบการสาวที่กำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ค่ะ เธอชื่อว่าพิมพ์ พิมพ์มีธุรกิจเล็กๆที่เพิ่งเริ่มต้น และตอนนี้เธอกำลังเผชิญปัญหาที่ทำให้เธอต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เธอจำได้ว่าต้องใช้กลยุทธ์จากหนังสือเล่มนี้ ตอนนี้พิมพ์ยืนอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ เปิดแล็ปท็อปเพื่อประชุมกับทีมงาน เธอรู้ว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง บริษัทอาจประสบกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ในขณะที่คนในทีมเริ่มขัดแย้งกัน เธอต้องการกลยุทธ์เพื่อทำให้ทีมกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง Admin Ploy จึงตัดสินใจใช้กลยุทธ์เข้าตีกับดึงดูดความสนใจของทีมมาใกล้กันค่ะ พิมพ์เริ่มต้นด้วยการนำเสนอข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ในบริษัท แทนที่จะปรับแผนงานหรือเน้นย้ำข้อดีข้อเสีย เธอพูดคุยกับทุกคนแล้วถามความเห็นกันอย่างเปิดเผย ทำให้ทุกคนรู้สึกต้องการมีส่วนร่วมและผูกพันกับสินค้าของบริษัท จะต้องมีกลยุทธ์ที่เหมาะสมในการก้าวข้ามปัญหาตอนนี้ค่ะ เมื่อสถานการณ์กำลังตึงเครียด พิมพ์ใช้กลยุทธ์ร่วมรบทำให้ทีมมีทิศทางที่ชัดเจน อาจฉุกเฉินแต่ทุกคนสนใจและมุ่งมั่น พิมพ์มีความมั่นใจว่าถ้าทุกคนรวมใจเป็นหนึ่ง คงไม่ยากที่จะไปถึงเป้าหมายค่ะ เชื่อไหมคะว่ากลยุทธ์ สามสิบหก กลยุทธ์สามารถนำมาปรับใช้ได้ในทุกๆด้านของชีวิต จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เทคนิคการรบ แต่เป็นการตัดสินใจที่สามารถช่วยให้เราเข้าใจโลกไปรอบตัวได้ดีกว่าเดิมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับสถานการณ์ของพิมพ์ที่ Admin Ploy แสดงให้เห็น ส่วนตัวแอดมินชอบที่ว่าเราสามารถนำกลยุทธ์เหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างเต็มที่ และทำให้เรามีกองทัพในการต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิตค่ะ หากใครสนใจให้อ่านหนังสือเล่มนี้ แอดมินขอแนะนำเลยค่ะ แล้วจะลืมประเด็นที่ว่าบางครั้งการพลิกแพลงกลยุทธ์นั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยเราเลือกทางเดินในอนาคตได้อย่างถูกต้องนะคะ และอย่าลืมค่ะ ไปอ่านหนังสือเล่มนี้กันนะคะ ถ้าใครเคยอ่านก็มาคอมเมนต์บอกแอดมินกันได้ หรือถ้ามีหนังสือดีๆที่อยากแนะนำก็เสนอมาได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ หากชอบอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่องเราด้วยค่ะ ลิงก์สั่งหนังสืออยู่ด้านล่างนะคะ รักทุกคนค่ะ